แล้วก็เอาปลากดใส่ตัวบัดเนี่ย
ปลากดนะครับนี่ครับอ่าสุดยอด
เออซ้ำนี่แหละพี่น้องปลากดอ่ะ
เลี้ยงในหวดครับ
อืมจัก สามตัวก็พอแล้ว
เลี้ยงมาในหวด
อืม
อ่า เราเลี้ยงไปเลยครับ
เพราะว่าคนมีสามคนหนึ่งก็กินบ่หลายดอก ใส่ละตัวใหญ่ๆไหม
สามตัวเลยต้องกินผู้เดียวสองตัวเลยต้องเอาต้องเอาสี่เด้
<laughs> ต้องเอาซีเดีย
เออ สินสองได้ตัวเดียวว่าอิ่มในเนื้อมันหน่อย
เออเดี๋ยวแต่ตัวน้อยๆบัด
ผู้ใดจะกินตัวเดียวก็สร้าง
เออ เดี๋ยว
ไม่นะใส่
หน่อยละใส่ตามหน่อยเลยเนาะ บัดนี้เขาก็เอาผักใส่บัดนี้
สี่ตัวครับเพราะว่าตากล้องกินสอง
เนี่ย ตากล้องมันกินโป่ม
<laughs>
หวัดดีค่ะ ยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู นึ่งปลากดนึ่งใส่ผักกะหล่ำดอกพี่น้อง มามาเบิงวิธีนึ่งกะใส่หวดบ้านเฮานี่ล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเอา ผักไปล้างก่อน
หนึ่งแบบเก่าสมัยเก่าด้วยครับเด้อบ้านๆแบบโบราณ
สมัยเก่าๆนะบ่นึ่งใส่ซึ่ง เออ
หนึ่งเตาถ่านใส่หวด หนึ่งยักตัวล่ะนี่บ่
เอออันนี้ปลาอัน
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออมักล้างไว้แล้วอันนี้ซุมนี้ปลาเสียมดอกปลากดอยู่ตาราง
มักแล้วล่ะ
มักแล้วเลยไปล้าง
ซื้อมาดอกครับไม่ได้ไปหาดอกครับ
ซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี่
อืม
ผักกะหล่ำเขากับปาดซะก่อนเนาะ
บ่มีคลองน้ำไปหาดอกปลากดแถวนี้
<laughs> เออปลากด
มีแต่ มีแต่น้ำเค็ม
เออ
<laughs> น้ำเค็มกับน้ำก่อย
หนึ่งสี่กีบพอแล้วอันนี้ว่าจะผัดใส่ไข่
อ่า ครึ่งหัวครับอลัม
อืมเครื่องหัว แกะกาบแกมันออกก่อน
อืมกากแกนบ่งาม
อืม กาบแก่ๆมันเนี่ย ไปล้างก่อนบัดที่ไหน ตะไคร้ใบบักหูด
สะอาดล้างกันจังสะอาด
ไปเอาก่อนตะไคร้ใบบักหูดมาใส่ก้น จักเอาไว้ใส่บุญเป็นไงด้วยแต่กายหากับบ่เห็น <laughs> เอ้ยของเจ้าของยังเอาไว้ยังหาบ่เห็นอยู่
<laughs>
เงืดไหลง่ายหรือ
หายังตะไคร้
เออ เอาไว้ฝามัน
อืม
เจ้าของเอาไปหาบัดที่ไหน <laughs> เออเอาไว้ฝาตู้เย็นมันฝามัน
ตะไคร้มาทุบใส่ห้องปลาครับ
เออ
ให้มันหอมๆมีกินตะไคร้ให้เวลาเขาหนึ่ง ห้องก้นหวด
นี่
ห้องปลาไป
อ่า ใบบักหูดมาใส่น้ำบัดนี้
อ่า ใบมะกรูดพร้อม
อืม เบ้ยมาใบใหญ่ใส่ซ้ำใบกล้วยอะโลด เออเอ้ย
ใบมะกรูดหรือใบบักส้มโอวะข้างในใช่ปะ
จัก เออแนวเขาปลูกงามเนาะ
อืม
บัดนี้เขาก็เอาปลากดใส่ตัวบัดนี้
ปลากดนะครับนี่นะครับอ่าสุดยอด
มาซ้ำนี่แหละพี่น้องปลากดอ่ะ
เลี้ยงในหวดครับ
หนึ่งจัก สามตัวก็พอแล้ว
เลี้ยงมาเนี่ยหวด
อืม
อ่านี่ เราเลี้ยงไปเลยครับ
เพราะว่าคนมีสามคนหนึ่งก็กินบ่หลายดอก ใส่ละตัวใหญ่ๆไหม
สามตัวเลยทำกินคนเดียวสองตัวเลยต้องเอาต้องเอาสี่เด้
<laughs> ต้องเอาซีเดีย
เออ กินสองได้ตัวเดียวว่าอิ่มในเนื้อมันหน่อย
เออเดี๋ยวแต่ตัวน้อยๆบ่เนี่ย
ผู้ใดกินตัวเดียวก็สร้าง
เออ เดี๋ยว
ไม่นะใส่
หน่อยละใส่ตามหน่อยเลยเนาะ บัดนี้เขาก็เอาผักใส่บัดนี้
สี่ตัวครับ เพราะว่าตากล้องกินสอง
เนี่ย ตากล้องมันกินโป่ม
<laughs> พ่อกับแม่กินคนละโต
เออ แม่สิเน้นแต่ผักดอกแม่ ผักกับแจ่ว
แมน
บัดนี้เขาก็ใส่ตัวบัดทีนี้
ครับนะครับ
ง่ายๆเมนูบ้านๆ
นี่แหละครับวิธีการ แล้วปลาต้องหมักไว้ก่อนนะครับเด้อท่าน
เออ
บ่แซ่บ
สั่นบ่แซ่บ
หนึ่งไปบ่นัว
อืม
อ่ะบัดนี้เฮา
เออ
ตอนสุกมาเบิ่งต่อครับพี่น้อง
เออตอนสุกจังมาเบิ่ง บัดนี้คือสิได้ที่ละเปิดเบิ่งกันก่อน
อ่ะ โอ้สุกแล้ว
ว้าว
สุกไว้ครับมันสุกบ่โดนปานเนี่ย
ปลากดมันสุกง่าย
เนื้อนอนนึง
ปลากดว่าเนี่ย
อ่ะควรกรุบเหลียวเห็นยกขึ้นมา
เอ้ยมันเหลียวบ่เห็นต้องยกขึ้นมาก่อน
ต้องเอาถาดมาใส่
เดี๋ยวหาถาดมาใส่ก่อนพี่น้อง ผ้าห่องมือฉันไปไหน
ข้างหลังประถาด
เออแป๊บนึงเอาอันไฟออกก่อน
ปรุงหม้อก่อนครับปรุงหม้อก่อน
หม้อกัน หาถาดมาใส่ก่อน
ถาดมาใส่ครับ จะได้กินน้ำกันครับ
ทำ
สุกระบาต้มผักอ่ะ
สุกจังไดต้มให้น้ำเดือดซะก่อนจังจุ่มปูดโลด
อ๋อวานใส่นึกว่าใส่ไป
บ่บ่ได้ใส่ไว้เด้อใส่ไว้บ่ได้
อ่า เบิ้งครับนี่
เออหน้าตาไหม
หิวเข่าเลยครับเห็นแบบนี้
เย้ย แบบบ้านๆ
ใบออกหน่อยไม่เห็นปลาเออ อ่ะซูมครับวันนี้ซูมอย่ามามามอแน่ เออมันสิซูมเนี่ยอันนี้ครับเบิ้งจังบ่ถือควน
<laughs>
แซ่บอ่ะวันนี้ล่าทำส้มแล้วก็กินตัวเฮาป่ะล่าล่า
ลาก่อน
อืม
บัดนี้ก็ หวัดดีค่ะแล้วแล้วพี่น้องหนึ่งสุกแล้วปลา
อืม
พร้อมกินแล้วบัดนี้เขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสไครบ์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อความเจ็บ อย่าสุใดความไข้อย่าสุมีเด้อหาเงินหาทองขอให้มีแต่โชคแต่ลาภมันหมานเฮงๆจากแม่ใหญ่รวยพาจวดเด้อสาธุ
สาธุ